เย้ทุกคน
เฮ้ยตื่นเต้น
มิสเตอร์บีตัวเป็น
ว้า
ตื่น
วขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
เต้นจนอยู่นิ่งไม่ได้
ขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็นหน่อยครับโอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีหลังก็ได้ตอนนี้กับดักได้ถูก
นี่ มิสเตอร์บีครับ
setting ไปแล้วพวกนายคือผู้แข่งขัน4คนสุดท้ายที่จะได้รับเงินสุดอลังการของฉัน
เฮ้ย
โอ
ผ้ มอยากยื่นสิ่งนี้ให้มิสเตอร์บีครับอันนี้เป็น QR code พร้อมเพย์ครับสามารถสแกน
<laughs>
จ่าย
นายรีบอ่ะ
มีโอนกสิกรไหมครับ
นี่เลขบัญชีผมครับ
พวกนายต้องเล่นเกมก่อนสิเอาล่ะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะไปลุยกับดักที่มิสบีได้สร้างขึ้นมานะคะโดยการกดปุ่มนี้
เอาก่อนไม่ได้เหรอ
ปาปาม
กดเลยปะ ปามปาม
โอ้โห
ปอมปอม
นี่นายรู้ไหมว่าสิ่งที่นายกำลังจะเจอต่อจากนี้มันเป็นด่านสุดโหดที่พวกเราได้ create ขึ้นมาและถ้านายผ่านได้นายจะได้รับเงินสุดมหาศาลเอาล่ะพวกเราไปที่ด่าน easy กันเล
โอเค
ย
เย
เลือกได้แต่ easy
้
เออ
เราเล่นได้แค่ด่านเดียวอะนะ ถึงเวลาที่จะทดสอบและเอาชนะ8ด่านสุดโหดของฉัน แต่ว่าถ้านาย fail แล้วก็นายจะสูญเสียทุกอย่างและทุกอย่างมันจะถูก reset เข้าใจ
โอ้
ด่านแรกนี่มันเป็นด่านเริ่มต้นเท่านั้นดูเหมือนว่าพวกนายจะติดอยู่ในกรงและรอบๆของนายจะมีหนามเต็มไปหมดหนามพวกนี้จะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนาย
ฮะ
เออ
ต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้อย่างแรกนายลอง
ทำยังไงอะ
เฮ้ย
ทำลายเก้าอี้ดูก่อนสิเฮ้ยทำลายเก้าอี้เหรอเฮ้ยทำลายได้ทำลายได้
ทำไรไง
เย้พอ
ทำลาย
โอ้
ทำลายได้แล้วนายจะได้ใช้ขึ้นมาลองใช้มันกับหลังคาด้านบนดูสิฉันลองเขี่ยดูนะ
ยังไงอะ
ฮึด ฮึด
เคลียร์
เร็วเร็วเร็ว
เขี่ยแล้วเขี่ยแล้วเขี่ยแล้ว และจากนั้นนั่นแหละโอ้โห
เคลียร์
นายจะได้
โอ้
ทำลายเก้าอี้ยังไงอะ
ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
คลิกก็รู้ว่าคลิกก็รู้จังว่าคลิกก็รู้ว่าจังว่า
อ๋อ พวกคุณยืนบังผมเพิ่งคลิกได้ โอ
และด่านที่สองดูเหมือนว่าเพื่อนของนายจะยังไม่มานี่ไงมาแล้วจุ๊บแจงมาแล้ว
้
มาแล้ว
เฮ้ยผมมาแล้ว
มันง่ายมากเพียงแค่พวกนายไปกดปุ่มข้างหน้าตรงนั้นแล้วนายจะได้เจอกับดักมากมาย
เอา ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เฮ้ยแล้วพี่โมอะพี่โมเพื่อนเรา
จัมโม
คิด
ไปไหน
โมมายัง
ว่า พี่คิดว่าพี่โมจะรอดไหม
แป๊บนึง
ฉันคิดว่าพี่โมโดนหนาม <laughs> ตอนนี้ตัวเป็นรูแล้วฉันเป็นโรคกลัวรูซะด้วยสิ
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะเออน่าสงสารพี่โม
<laughs> พี่โมนายจะมาได้ไหม
แป๊บนึงขอจ่าย25 Robux
เราตาย
ทุเรศ เฮ้ย
มาแล้วโอ้โห
นี่ไงพี่โมมาแล้วโห
กูจะมา
ตัวนายเลือดซึมเลยนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยเป็น
แหม
ปะให้อย่างนั้นพวกเราไปกดปุ่มกันเลยดีกว่าโอ้ยด่านมันกระจอกมากเลยอ่ะก็แค่เดินไปกดปุ่มแล้วก็เดินกลับมาแค่นั้นเองมิสเตอร์บีทนี่ทำไมทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เห็นมีอะไรเลย
เหมือน
อยากให้เงิน
ทำง่ายไปเปล่า
ฟรีอ่ะ
$100,000 เราฟรีๆอ่ะดิ
เออ
เอาล่ะนะทุกคนกดพร้อมกัน3 2 1
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
อะไรไฟดับ
ว้าว
อ้าวแล้วไฟทางนั้นติด
เอาล่ะเต็มตัวกับกับ
โอ
โอ้โ
ดักที่ฉันได้สร้าง
้
ห
โอ้โห
อู้
อะไรวะนี่
ท่านนายเห็นหรือเปล่าว่าอะไรอยู่ด้านหน้าของนายพยายามอย่าจับเจ้าเลเซอร์นั่นล่ะไม่งั้นเนี่ยเลือดของนายคงจะตายแน่ๆเลย
สล็อต ลองจับให้ดูหน่อย
ไม่เอาฉันโดนเลือดฉันหายไปตั้ง
อุ้ยอุ้ย
10%
เดี๋ยวนะนี่ easy อ่ะ
easy อะดิ
แล้วถ้า hard นี่คือเต็มวงเลยปะ
โอ้โห แค่คิดว่าถ้า hard มันน่าจะเร็วกว่านี้อ่ะเอ้ยโอ้โห
โอ้ยฉันโดนไป2ปืดแล้วนี่
ตายเถอะ ฉันโดนไป4 ปืดแล้ว
ผมโดนไป
ฉันยังไม่โดน
ตาย
สอง
สักปืดเลย
วู
ครึ่ง
ทำ
้
อ่ะฉัน
โอ้ย
ไมถึงเลเซอร์เยอะขนาดนี้ล่ะครับคุณมิสเตอร์บีน
โดนแล้วหนึ่ง อุ้ย
ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าพวกนายทำไม่ได้นายก็แค่ไม่ได้เงินเท่านั้นเองเตรียมตัวเฉลิมฉลองกับเงินก้อนใหม่ของนายได้แล้ว
โอ้นี่อะไร หยิบกระเป๋าเหรอ
และด่านต่อไป trap ที่3นายดูซิว่าใครอยากจะได้ถุงเงินกันบ้างในถุงเงินมีของอะไรบางอย่างนะ ฉันขอลอง
นายเก็บ
ฉันอยากได้
จับกระเป๋านิดหน่อย
โอเค
นายเก็บกระเป๋า
วายอ้ายไปแล้ว
โอ้ยก้อนมันเริ่มเลยหิน
จุ๊บแจ งถ้าเราเก็บกระเป๋าแล้วกับดักมันจะทำงานดูเหมือนว่าด้านหลังของเรามันจะเป็นหินก้อนใหญ่พร้อมกับอุกกาบาตมากมาย
โอ้
อุ้ยมันไม่ใช่แค่หินก้อนหลังนะมันต้นไม้หนามเหนิมเต็มไปหมดเออ
จริงเหรอ จริงด้วยไอ้ระวังน้ำกำลังจะไหลเข้ามาหานายแล้ว
โอ้ย มีหินร่วงเต็มหมดเลย
แล้วหิน มาจากไหนเนี่ยด้านบนเหรออุ้ยต้นไม้ถล่ม
ทำไมฉันไม่เห็นต้นไม้เลยฉันแทบ
จุ๊บแจง เธอมาหรือยังเธอมาหรือยัง
แป๊บนึงฉันกำลังตามไปฉัน
วู
ไปเก็บกระเป๋าแล้วไปแล้ว
้ ยาฮู
อุ๊ย
คุณนายรอฉันด้วยฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดหรือเปล่า
มาอยู่ในบอล
จุ๊บแจงสู้ๆพวกเรารออยู่
ช่วยด้วย
พวกเรา พวกเรากำลังรอจุ๊บแจงแบบหัวทิ่ม
พวกเรากำลังลอย
ใช่พวกเรากำลังรอเธออยู
โอ้โห่ พวกนายไม่บอกฉันเลยว่ามันมีอะไรขวางทางหน้าข้างหน้าฉันบ้างอะเออฉันเจออุกกาบาตด้วยมันมาจากไหนเนี่ย
กบาด
นี่มันหมายความว่าถ้าพวกเราอยากได้เงินเนี่ยพวกเราจะต้องมาเจอกับดักเสี่ยงตายแบบนี้นะเหรอโอ้โหแต่เราได้มา $300,000 แล้วนะสล็อต
เออ
วู
ฉันรอดแล้วเพื่อน
ฉันยอม
้
เอ๊ะหวัดดีจุ๊แจ
ไปเราต้องกลิ้ง
ฮ่าฮ่า
ง เอาล่ะดูเหมือนว่าพวกนายทุกคนเนี่ยมาถึงด่านต่อไปแล้วและด่านนี้คือด่านที่4ฉันอยากให้พวกนายลองเล่นเป็นหนูแฮมสเตอร์ดูสักครั้งค่อยๆพยายามผ่านด่านวิบากที่ฉันสร้างขึ้นมาแต่อย่าลืมนะว่าด้านล่างนั้นเนี่ยมันเป็นโขดหินที่แหลมมากมันอาจทำให้ลูกบอลของนายแตกออกไปและนายอาจจะตายถ้าลงไปข้างล่างนะ
โอ้ อู้ โอ้ยโอ้ย ทุกคนระวังมันไม่มีกำแพง
ไม่กลัวหรอก
มันไม่มีกำแพง ตรงนี้มีกำแพง
มีกำแพงนะ
ไม่มีกำแพง
ตรงนี้ไม่มีกำแพง
ค่อยนะ โอเคโอเคโอเค้
โอ
เอ้ยเราต้องส่งตัว
ถึง
พวกเราเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อ้าอ้าอ้า
มีการ balance มาจากการเล่น card obby มาแล้วใช่ไหมจุ๊บแจงเรา balance กันได้ดี
เฮ้ยคาบี้เหรอ
เอาจริงไหลเพิ่งชวนฉันคุยได้ไหม
<laughs> เธอใช้สมาธิเยอะเกินไปนะจุ๊บแจงเราต้องแบบปล่อยวาง หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกด้ว้ยเฮ้ยดูเหมือนข้างหน้าตรงนั้นมันจะมีธงสีแดงแล้วจุ๊บแจง
โอ
วู้ฮู้
เย้ถึงจุด checkpoint แล้วจุด checkpoint อันนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้นายสามารถตายและเกิดขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมเออจ้าฮู
เร็วฉันรออยู่ แป้งเกือบตกอ่ะ
ปึ๊บ อุ้ยแป้งตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าลูกระนาด
อะไร
แอปเปิลตุ๊กแจงล่วงไปกับตาเลยโอ้โห
ฉันเห็นเลยมีคนตกลงไปโอ้โห จุ๊บแจ้งมันกระเด็นแบบกระเด็นมากมายอะ ฉันว่าจุดนี้เนี่ยเราต้องแบบใช้กำลังกลิ้งของเรานะกลิ้งไปให้เร็วที่สุด อย่าขวางทางฉันพี่โมฉันมาแล้ว
เลือดฉันจะตกหัวตายอยู่แล้วนี่
วิ่งไปแบบสุดกำลัง นั่นนายทำอะไรอ่ะ
ก็ตกหัวแล้ว
อ๋อนี่คือการรอจุ๊บแจงใช่ไหม
ใช่รออยู่
ฉันมาแล้วฉันมาด้วย
เย้
โอ
ความเชื่อง
จุ๊บแจงมาแล้วพี่ไม้
้
ช้า
ไป บึ๋ง
อึ๊บ
ของข้างหน้าน่าจะผ่านแล้วใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยอะไรนะอะไร
มันไม่มีขอบนะมันไม่มีขอบ
อะไรไม่อะไร ตรงนี้เป็นกำแพงปลอดภัยฮะ
มันโดนได้ปะนี่กำแพงแสง
โอเค
โดนได้โดนได้
ไปกันต่อฮะไปกันต่ออุ้ยด่านมิสมิธตรงนั้นมันอะไรอะหลุมเหรอ
โอ้โห
โอ้
หลุมสิว
หลุม โอ้โหสิวอะไรใหญ่
ให้ตายเหอะ
มัน
ขนาดนี้
มีหลุมสิวอยู่แถวนี้
จะมีตัวตุ่นขึ้นมาไหม
ฉันว่ามันไม่มีตัวตุ่นแต่เราเนี่ยน่าจะพลุบลงไปพี่ไม้ก็อย่าชนฉันดิ
อู้
ฉันถามเลยค่ะมึงดิ
ฉันไม่ได้ชน
ว่าไง
นี่คือ easy ใช่ไหม
easy อะดิ เรา easy ไม่ธรรมดาด้วยเพราะว่ามันเป็น
อ๋ออ๋อ
easy ที่ยาวสุดๆไปเลยอ้ายโอ้ยอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว
เอ้ยเอ้ย
พยายามพยายามข้างหน้าคือเส้นชัยข้างหน้าคือเส้นชัยและวู้ฮู
โอเค ถูกต้อง วู้
เฮ้ย
้
อีกแสน
เดี๋ยวพวกนาย
นายเนี่ยมันคือหนูแฮมสเตอร์ที่แท้จริงจริงๆ
เฮ้ยจุ๊บแจงไม่ผ่านอ่ะ
รอด้วย
เอาล่ะด่านที่5แล้วดูเหมือนว่าพวกนายจะอึดมากเลยนะกระเป๋าเงินที่ฉันให้นายไปเนี่ยมันกันน้ำเข้าใจไหมแล้วมีกับดักที่อยู่ใต้น้ำพวกนายจะต้องทำการใส่โค้ดที่มัน
อ๋อ
match กันและจากนั้นท่อระบายน้ำจะถูกเปิดออก
ท่อระบายน้ำจะถูกเปิดออกอ๋อตรงนี้มีคันโยกอยู่เพื่อน
อ๋อ
แล้วเราต้องโยกมันตรงนี้เลยเหรอหรือยังไงเอาลงไปเลยเหรอ
โอเค โยกเลยนายจะโยกเอวหรือนายจะโยกไหล่ก็ได้
เบบูเบบู
เฮ้ยฉันต้องจำโค้ด
1859
5 8 1 6
8 2
5 8 1 6 พวกนายอย่าพูดซ้ำกันได้เปล่า
1859
แล้วนายจะพูดทำไมล่ะฉันจำไม่ได้อ่ะ
วาล์วน้ำอันที่หนึ่งถูกเปิดออกแล้วสุดยอดไปเลย
วู
ต่อไป้ โค้ดอันต่อไปของฉันคือ
คือ
5 4
1973
6 9 7 3
6 2
โอ้
6 9 7 3
เอาให้เสร็จก่อนเลย เอาให้เสร็จก่อนเลย
ได้แล้ววาล์วน้ำอันที่สองถูกเปิดออกโอ้สล็อตนำทีมมาได้นะครับผมตอนนี้
ยังไม่พอนะฉันจะต้องจำอีกครั้ง
อะไร
9 4 2
หนึ่ง
9 7
8 5
7 8 2 4
2 4 6
9
1
โอ้
4 2
7
9
8
8
7
5
2 4 1
4 2 6
เฮ้ยมันเริ่มมี5แล้วอ่ะมันเริ่มมี 5อันแล้วอ่ะ
มันเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ
วาล์วน้ำอันที่สามถูกเปิดออกอย่างรวดเร็วโอ้ฉันนี่
เอ้าฉันกดผิดเหรอ
ถูกได้ไม่ได้เลยนะสล็อต
และอันสุดท้ายครับอันสุดท้าย
9 6 2 5 4
3 2 5 9 4
9 6
9
2
2
7
5
5 9 4
2 4 6
เรียบร้อย
โอ้ my god ฉันกดผิดเมื่อกี้
นายต้องตายจุ๊บแจงเดี๋ยวเราลองกดพร้อมกันไหม
โอเค
มา พวกนายเสร็จหรือยังเราจะลองกดพร้อมกัน
ยัง 2 4 7 9 8
เสร็จแล้ว
โอ้โห พี่ไม้ยังไม่เสร็จเลยอะนี่พวกเรารอมา5 ชั่วโมงแล้วนะเมื่อไหร่พี่ไม้จะเสร็จสักที
ฉันบอกเลยนะ
โอ้โอ้
เทคนิคของฉันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
อะไรหรือ
อะไรหรอ
ฉันไม่พูดเลยและฉันไม่ฟังพวกนายด้วยเมื่อกี้
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
โอเคพวกเรากดพร้อมกัน
อ่ะ
หนึ่ง
ดึงกันโยก
สองสามอ๊บ
โอ้นายได้อันสุดท้ายมาแล้วรีบว่ายไปที่ทางออกเลยและจากนั้นอย่าลืมดึงคันโยกตรงข้างหน้านั่นด้วยล่ะไม่งั้นนาย
วู้
ยาฮ
คงต้องติดอยู่ที่บู่อน้ำตรงนี้แน่ๆเลย
โอเค โอ้เกือบไปแล้ว
ดึงเลยดึงเลย
ดึงนะ
เอ้
500,000 ดอลแล้วโอ้โหทำอะไรดีวะเนี่ย
รับไปอีก100,000 ดอลลาร์เลยครับ
กลับไปช้อปปิ้งดีกว่า
โอ
อุ้ย้
และด่านต่อไป อันนี้เป็นด่านที่6แล้วเขาบอกว่ามีทั้งหมด8ด่านนะเนี่ย นี่มันคืออะไรอ่ะ
เอาล่ะนี่ก็เป็นทางกระจกนะถ้านายเลือกผิดแล้วก็นายจะต้องตกลงไปข้างล่างฉันอยากให้นายเลือกระหว่างช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทหรือว่าเป็นเฮอร์ชี่
เอาแบบอวยๆก็ต้องมิสเตอร์บีช็อกโกแลต
อ้าว
อวยอวย
นี่นะมิสเตอร์
เออ
อวย
บีท
เออ
ฉันเอามิสเตอร์บีทอย่างเดียวฉันไม่เอาอย่างอื่น
อันนี้เขาเรียกอะไร tie-in สปอนเซอร์เหรอ
ไทอินไทอิน
ใช่ฉันคิดว่าใช่
ก็คือ map นี้ก็คือ map ของมิสเตอร์บีทแล้วเลือกอย่างอื่นได้เหรอ
สล็อตสล็อตสล็อตลอ้งโดดใส่เฮอร์ชี่จะเป็นไง
โอ และจากนั้นผมอยากให้พวกคุณเลือกว่าคุณจะกดไลค์แบบนี้หรือว่าจะกด dislike
ฉันว่าถ้า dislike พวกเราตายแน่
dislike dislike ไม่เอาดีกว่าเราเอาตังค์เอา
กดไลค์ดิรออะไรอ่ะ
กดไลค์ดิครับผม
ตังค์เอาตังค์ เอาตังค์เออวู้
เย้ฉันกดไลค์ฉันกดไลค์วู้
เยี่ยมเป็นทางเลือกที่เยี่ยมมากรับไปเลย100,000 ดอลลาร์ตอนนี้นายมีเงินสะสมถึง600,000 ดอลลาร์แล้
เฮ้ยอย่างรวยอ่ะ
ว
เฮ้
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ด่านที่7ด่านนี้มันอาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะเพราะว่าฉันเนี่ยได้ทำการติดตั้งบีมคอยยิงนายตลอดเวลาและแถมมันยังมีอุปสรรคด้วยเอาล่ะรีบไปก่อนเวลาจะหมดนะ
โอเค
เราต้องคอยดูและระวังให้ดีๆพี่โม่ อย่าโลภนายต้องอย่าโลภ
แป๊บหนึ่งนะ จะจาม
อย่าถ้านายจามแล้วนายตกลงไปที่ฉันจะฮานะ
<laughs>
นายจะยอมเสีย25 Robux เพื่อมุกนี้ไหม
<laughs>
พอแล้ว ไม่อยากจ่ายแล้ว
เฮ้ยโอ้โห มือทุบ
นะจะถึงแล้ว
เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนโดนหมัดต่อยนะ
โอ้ยทางเชื่อมตรงนี้มันกระจอกมากๆเลยอ่ะนี่เป็นแค่ easy นะเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น hard ฉันคิดว่านะกับดักมันน่าจะเยอะกว่านี้แล้วพวกนายเต้น
ใช่
ฉันถึงแล้ว
ดึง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 เต้นรอไงรอเพื่อนๆ
เต้นรออะไรเนี่ย
พี่โบ มาแล้ว let's go
กด
ยาฮ
วู้ฮู้
ู
โอ้ยฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีใครทำได้แบบนี้มาก่อนแต่ว่านายรับไปเลยอีก100,000 ดอลลาร์
โอ้
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรมืดตื้อ
อันนี้คือ
อุ๊ย
Light on ไฟถูกเปิดออกแล้วและด่านนี้เป็นด่านสุดท้าย Trap 8 ฉันจะให้นายใช้คุกกี้และจากนั้นนายจะต้องเอาเข็ม
โอ้โห
ทำการแกะสลักคุกกี้นั้นเริ่มได้เลย
เฮ้ยเหมือนในนี่ปะ
Squid Game Squid Game
โอ้ my god
ใช่เหมือนใน Squid Game
ถ้าเราทำแตกอะ
ถ้าเกิดว่าเรา
เราตายอะดิ
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ยอย่าทำแตกเด็ดขาด จึ๊บ เราต้องทำการแกะสลักคุกกี้จากนั้นเอาคุกกี้ไปวางไว้ที่เครื่องสแกนเนอร์
ใช่ไปแล้ว
อ๋อ
ว้าวประตูฉันเปิดแล้วนะจ๊ะลาก่อนมา
แป๊บ แป๊บหนึ่งนะ ผมก็ไปกดไอ้ตรงข้างในวง
โถเอ้ยนายอะไรเนี่ยนายไม่เคยดู Squid Game หรอ
โอ้เขาผ่านด่านวงกลมมาแล้วต่อไปคงไม่ง่ายนะเพราะว่าเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับผม
สามเหลี่ยมอึ๊บฉันคิดว่าน่าจะพอได้ลองเอาไปสแกนดู
เฮ้ยเรียบร้อย
มาแล้วเพื่อน
เยี่ยม
สบายสบายบอกเลยมาเป็น 8แฉกได้เลยนี่
สบา ย พี่ไม้อันต่อไปโอ้โห
โอ้ดาว
ดวงดาว
ตายแล้ว
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฉันจะฝ่าฟันเพื่อเงินก้อนนั้นที่ฉันจะเอาจากบิสบีท
ใช่ฉันต้อง
ค่อยๆค่อยๆ
เหงื่อออกมือ
เฮ้ยไอดาวที่หัวโค้งมันเยอะนะเนี่ย
ใช่ดิ
ฉันพยายามอยู่นายต้องกั้นหายใจในการที่แบบนายจะแกะสลักด้วย
ไอ้ ดาวแล้วดาวแล้ว
อันนี้ล้าวไปแล้วแต่ว่าฉันลองเอาไปสแกนดูว่าได้หรือเปล่า
โอเค เฮ้ย
ยังผ่านอยู่ครับผ
เรียบร้อย
ม
นายแกะสลักกันไวเวอร์เหมือนนายคือมืออาชีพในการแกะสลักคุกกี้อ่ะ
แน่นอนฉันน่ะแกะสลักคุกกี้กินเสมอ
โอ้ยทำไมล่มอ่ะ
ฮะ
ร่ม
พวกนายเก่งกันจังเลยอ่ะ
ขอโทษทีนะครับคุณมิสเตอร์บีท ฉันอยากถามว่ามีร่มเพื่ออะไรครับ
เอามันคือความท้าทายอย่างหนึ่งที่ฉันอยากให้พวกนายได้ลองท้าทายดูยังไงล่ะ
ฉันลองแกะสลักที่
โอ้ my god
ด้ามร่มและจากนั้น ฉันลองสแกน
เฮ้ย ทำไมนายแกะเร็วกว่าฉันน่ะ
เย้
วู้
พี่ไม้มาดูสองคนนี้ดิพี่ไม้
แต่ขอโทษนะ
เรียบร้อย
ถึงแม้ว่าฉันจะ ช้าแต่ฉันก็ไม่ทำมันเล้าเลยสักอัน
เฮ้ยงั้นเหรอ
โอ้แต่ถ้าพวกเราเล้าแต่ว่าหน้าเราไม่เล้านะ
อย่างหน้าหลาวปะล่ะ
ได้แล้ว
ดึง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 
เฮ้ย จุ๊บแจงนี่กากมากเลยอ่ะพวกเราแบบสามารถเข้าประตูสุดท้ายได้แล้วนะเนี่ยแต่พวกเรายังรอเธอเพราะ
เออ
แต่พี่โมก็ไม่เสร็จเหมือนกันนั่นแหละ
เราจะไปเอาเงินก้อนสุดท้ายด้วยกัน
ชาโม่ก็ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเร็วหน่อยเหลือเวลาอีก 30 วินาทีถ้านายมาช้านายจะอดได้เงินอีก$100,000นะครับ
ดูที่ใครเสร็จก่อนกัน
โอ้โหพี่ไม้ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากได้เงินจนตัวสั่นตัวฉัน
แป๊บหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
สั่น
แป๊บหนึ่ง
ตัวฉันสั่นไปหมด
แล้วเสร็จยังเสร็จยัง
เร็วๆใช่หรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นับถอยหลัง
สแกน
10 9 8
เข้าก่อนแล้ว
6 5
อ้อ
เย้
4
วู้
และด่านคุกกี้คัตเตอร์พวกนายก็ทำจนสำเร็จรับเงิน
รวยรวย
100,000 บาทสุดท้ายไปเลยและทั้งหมดที่นายได้ก็คือ
วู้ ฮู้
เงิน
800,000แต่เขียน
อีก 800,000
500
$800,000
อ้าวทำไมมันเขียว
เย
500
500อ่ะ
้
500,000 ไม่รู้เหมือนกัน
500,000ครับ
แล้ว
จะได้8
มันหักภาษีเหรอ มันหัก
ภาษี 300,000
หัก
ภาษีมูลค่า
เลยเหรอ
ภาษี
เพิ่ม
มันแพงจังวะ
หักภาษีหน้าที่จ่าย
โอ้
ภาษีโคตรแพงนี่ก็เงินเรา
ย เย้
วู
หุยเงินเยอะ
อุ้ย
้
มาก
ของฉัน
เงินเยอะมากโอ้ยฉันขอก้อนนี้แล้วกันอะนี่ฉันเอาก้อนนี้เอาก้อนนี้
ฉันขอก้อนนี้อะเอาก้อนนี้ ก้อนนี้จองแล้ว
ฉันจองนี่หักเสลดใส่ด้วย
ผมจะเอาไปซื้อ Robux
ยายฉันจะเอาไปซื้อ
เอามาเกิดใช่ไหม
Robux เหมือนกัน แล้วฉันจะเอาไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อทุกอย่างเลย
สุดยอดฉันกลายเป็นคนรวยในชั่วพริบตา
แต่ว่า
ฮะ อะไรครับมิสเตอร์บี
อะไรอ่ะ
มีอะไรกัน
พวกนายยังคงขนเงินพวกนี้ออกไปไม่ได้ถ้านายไม่ทำการผ่านกับดักอีกหนึ่งแมตช์ที่ฉันได้สร้างขึ้นมาอีกครั้ง
ฮะ
เฮ้ยขี้โกงนี่
ทำไมอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูเปิดมีเวลาถอยหลังด้วย
ที่ไหนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
นี่ด่านต่อไปที่ฉันน่ะ
ว้าย
อุ้ย
จับทำขึ้นมานั่นก็คือด่านหนาม
ทำไรอ่ะ
ฉันได้ค้อนมาแล้วต้องเอาค้อนมาฟัน
อ๋อทุบทุบทุบ
อ๋อ
อีคุบคุบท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 ุบ
กำแพง
โอ๊ยจะตาย
ทุบอ้า มี
อ๋อ
โอ้
คนโดนหนีบตายไอ้โจ
เอ้า
ตายไปแล้ว
มีคนตุยเหรอ
ใช่
อ๋อจ้า
จอรี่รีบเข้ามาจอรี่เข้ามา
อันนึงอันนึงอันนึง
โอ้
ฉันได้แล้วเพื่อนใครจะไปรู้ว่าเอาค้อน
เฮ้ยแล้วค้อนนี้เราเอาไปใช้ต่อได้ไหมเนี่ย ฉันคิดว่าน่าจะเอาไปใช้ทุบประตูนี้ต่อได้นะ อี เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยที่ไหนนี่
โอ้ดูเหมือนว่านายจะผ่านด่านแรกมาได้ยังง่ายดายลองหากุญแจสิ
โอ้โห
นายสามารถกด move item ต่างๆได้นะ
โอ้ไม่เทพเหรอหน้าต่างไม่รูปภาพ เฮ้ยรูปภาพรูปภาพรูปภาพ
แล้วไอ้บ้านี่มันกลับหัว หารูปภาพเหรอ
นี่ฉันได้แล้วกุญแจ
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เอากุญแจไปเปิดเลยทุกคนวู
เดี๋ยวนะ
โอ้ได้แล้วกุญแจ
้
แล้วจะกลับหัวบ้านเพื่ออะไรยากจังอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหยุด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  ไอร้อนมันแสบเข้าหน้าฉันไม่มี
เกือบไปแล้ว
โอ้โห
พูดหยุด
โอเค
นายเห็นไหมว่าด้านหน้านั้นมันเป็นลาวาเราต้องกระโดดผ่านข้ามไปแล้วก็เข้าไปยังประตูนรก
ไม่ครับ
ไป
วู้อุ้ย
เวลาผ่านไปเหลือ8 นาทีกับการเอาชีวิตรอดของผู้รอดชีวิต
นี่อะไรเนี่ย
ยัง
ฉันได้
เป็น
ไงอะ
ไม้
Minecraft ดูเหมือนว่าเราต้องแก้ไขปริศนานี่
นี่มีจุดระเบิด
มี TNT อยู่ข้างๆตรงนี้เราสามารถจุดได้ไหม
จุดได้ไหมอะ
พวกนาย
เราต้องหาไฟก่อนเพื่อน
ในกล่องนี้ในกล่องนี้มี
นี่ไฟ
item
ฮะจริงเหรอ โอเคฉันขอหาก่อน โอ้ในกล่องนี้มีไม้ stick
ฉันได้
ไม้สติ๊ก
แล้วยังไงต่อ
แล้วเพื่อน นี่จุดไฟตรงนี้
อ๋อเอาไม้ stick มาจุดไฟ เรียบร้อยเราจะได้
แล้วก็จุดระเบิด
torch มา แล้วจากนั้นเราก็เอาไปจุดตรงนี้
เรียบร้อย
โอ้พวกนายนี่ไหวพริบดีจริงๆ
โอ้ระเบิดเด็กลงไม่ทัน
เอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย
พี่แป้งมาแล้ว
อ๋อมันคือแรงระเบิดจากพวกเราจุ๊บแจง
อ๋อ คือระเบิดเพื่อนก็โดน
โอ้บ้าบอ
แล้วฉันกับสล็อตคือแบบว่าเดินหลบมุมแล้วอะ
ไปคู่เลยเมื่อกี้ไปคู่
ตุย
ไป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 เราไปกันต่อเลยพี่โม่นายตามมานะ
กำลังตามไป
ดูเหมือนว่ามิสเตอร์บีเนี่ยจะทำการขุดด่านตรงนี้มาแล้วก็
ใช่ พวกนายมาถึงป่าแล้ว และตรงนี้ก็จะมี key สำหรับการเปิดประตูต่อไปด้วย
อ๋อ
key เหรอนี่ไงเราได้
หินฝังอยู่ใน
คีย์อะไรอ่ะ
pickaxe มา
ดิน
นี่เราทำการขุด ขุด
คุณเลย
ขุดไปเรื่อยๆเพื่อนขุดไปเรื่อยๆ ฮึบ ฮึบ
ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนตายเลยอะ
ฉันได้ยินเสียงพี่โม่กำลังเดินมาพี่โม่นายหยิบ pickaxe แล้วแล้วขุด
โอเค
ไม่เห็นกุญแจมันจะขึ้นมาเลย
เอ๊ะทำไมเราขุดแล้วเราไม่เห็นสามารถที่นี่เลยอะไม่มีกุญแจเลย เกิดอะไรขึ้นหรือว่ากุญแจที่แท้จริงจะคือ pickaxe นี่เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเคยเห็นนะในคลิปมิสเตอร์บีทอะบางทีเขาก็ชอบทำอะไรแผลงๆฉันลองดู ได้ไหม unlock unlock ทุกคนกด E unlock ได้ปะ
เห็นจะได้เลย
ได้ทุกคนได้
อะ
โอเค
ได้ pickaxe pickaxe คือคำตอบ
อ้าว
pickaxe คือคำตอบ
เอาเหรอ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยเราข้ามผ่านด่านป่าไม้นั่นมาและนี่เป็นประตูมรณะ
เอ้าจะเพียงแอคไขเหรอ
ประตูมรณะถ้าเราเปิดพลาดเราจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย
ลองหาดูซิมีประตูไหนที่สามารถเข้าไปได้บ้าง ชึบชึบ
อ๋อมันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
โถย แล้วทำไมเขาถึงสร้างฉากมาอลังการแบบนี้ล่ะประตูพวกนี้มันจะเข้าไปห้องใครบ้างก็ไม่รู้ ไม่เจอเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคนประตูนี้ประตูนี้ รึบรึบรึบโอ้เข้าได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 ้
โอ้โอ้โอ้
มันมีกำแพงไม่ใช่หรอฉันเห็นกำแพงเอาเขาได้จริงด้วย
นี่นี่นี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาล่ะ และด่านต่อไปพวกนายคงไม่ได้สังเกตสินะว่าในพุ่มหญ้านั้นมันมีงูอยู่นะ
โอ้ตัวมันเริ่มเลย
มีจริง้
ตายแล ว
นายต้องพยายามหลบเลี่ยงงูนั่นเพื่อไปกดปุ่มตรงฝั่งนู้นเพื่อเปิดทางออก
อุ้ย ตรงนี้เนียนมาก
โอ๊ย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 จะกลัวจะกลัวโอ๊ยตรงนี้มีงูตัวหนึ่งด้วยกดปุ่ม เฮ้ยอะได้ยินเสียงไหม
ผมไม่เห็นได้เลย
มีเสียงอะไรดังปุ๊บเอานู่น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 
มันระเบิดข้างหลัง
นี่ระเบิดประตูแล้วมันระเบิดประตูแล้วโอ้ยระวัง
ต้องกลับ ต้อง
ฉันต้อง
งูฉก
โดดกลับ
วิ่งกลับป่าดงงูไปอีกเหรอเนี่ย
ใช่อะดิ
ใช่
เย้
โอ้
วู้นี่อะไรเนี่ย
โอ้ welcome to Willy Wonka Bar
นี่คืออะไรเขาต้องใช้ ticket เราต้องหา ticket เหรอเราพยายามเก็บช็อกโกแลตเพื่อหา
โอ้โห
ticket
โอ้โห กี่อันเนี่ย
ไม่รู้สิเก็บให้ได้หมดอะ อย่างน้อยเราก็มีลุ้นเราอาจจะได้บาททองคำก็ได้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว ผมผ่านแล้วนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเจอแล้วอยู่ไหนอะ
ไม่ได้แล้วจะได้แล้ว
ยังไม่ได้เลยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
อ่าซีกซ้ายซ้ายซีกซ้ายซ้าย
ticket นี่
เดิน
เอานี่ไปเลยครับคุณมิสเตอร์บีท
ครับผม
ว้าว
นายผ่านด่านได้ ว้า วดูนั่นสิพวกนายอยู่ในคฤหาสน์ห้องหนังสือของฉันเอง มีภาพวาดของฉันแล้วก็มีหนังสือมากมายด้วย
โอ้
เราเหลืออยู่ 4 นาทีด่านนี้คืออะไรอะ
สล็อต ฉันไปแล้วนะ
มันเป็นหนังสือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นหนังสือลับ
อ๋อมีหนังสือ
ว้าว
ซึ่งหนังสือสามารถเปิดประตูได้
เยี่ยม
need pickaxe to break เอา pickaxe
เราต้องหา pickaxe เพื่อ break glass ตรงนี้ทุกคน แล้วเราจะหามันมาจากไหนอะ
แล้ว pickaxe อยู่ไหนอะ ฉันเจอแต่ภาพอะดิ
ฉันก็เจอแต่ภาพเหมือนกันน่ะ
หรือว่าเราจะต้องหาในห้องหนังสือ
ใช่
เอ๊ะฉันขอดูแป๊บนึงนะ มันต้องมีวิธีสิ หรือว่า glass พวกนี้ เอ๊ะ pickaxe อย่าบอกนะว่าพวกเราต้องกลับไปใน pickaxe ตรงนั้นน่ะ
มันไกลมากเลยนะ
ฮะ
มันไกลมากจริงๆนะ พี่โม
ฉัน
อย่าบอกนะว่านายจะลองเสี่ยงอะ
ลอง ฉันจะลองวิ่งดู
รู้ว่าเสี่ยงแต่นายคงต้องขอลองอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ดูสิว่า pickaxe นี้จะสามารถช่วยเขาให้ออกจากกระจกนั้นได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะออกได้ไหมแต่พวกเรา
ต้องช่วยได้สิ
รู้ว่าเสี่ยงแต่เราต้องขอลอง
ขอลองหลายๆรอบ
รู้ว่าเหนื่อยแต่เราอยากได้ pickaxe
ใช่เราอยากได้เงินก้อนนั้นกลับบ้านด้วยมิสเตอร์บีนี่ขี้โกงจริงเลย
แสนดอลก็รวยรวย
เอาละ รวยพวกเราจะรวย
ไป
เราจะรวย
ฉันไม่ยอมมือเปล่ากลับบ้านเด็ดขาด
ถือ pickaxe ขึ้นมาถือ pickaxe ขึ้นมา
เราจะรวย
ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่ฮ่าฮ่าฮูลาฮูลาฮูลาเฮเฮมิสเตอร์บีสู้สู้มิสเตอร์บีสู้สู้
เฮ้ยผ่านได้แล้วผ่านได้แล้ว
เย้ พี่ไม้ผ่านได้พี่ไม้มาเลยมา
เย้
มาแล้ว
เลยเพื่อน
โบ๊ะนี่แน่
เอ้ย
เอาล่ะแล้วข้างหน้านี่มันคงไม่ง่ายมากนะเพราะว่ามันมีลาวาอยู่ใต้นายพวกนายก็รู้ถ้าเกิดว่าพลาดเพียงแค่นิดเดียวชีวิตของพวกนายคงจบสิ้นแล้วล่ะ
โอ้
โอ้ยฉันกลัว
อึ๊บ อึ๊บอ่ะ เอ้ยโอ้โหพวกนายนี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
ต้องขอบอมยอมรับว่า
จุ๊บแจง
obby ค่อนข้างยาก
ไป พี่ค่ะ อ้าเฮ้ยฉันได้ยินเสียงก่อนอ่ะฉันได้ยินเสียงอ่ะ
พี่โมแน่นอน
พี่โมนั่นนายเหรอเพื่อน
วู้ฮู้
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ้า
ฉันผ่านแล้ว
โอ้
โอ้ยจะตาย
เงี้
ว้าว
โอ้เฉียดขั้นสุดท้ายเองอะ
ฉันได้ตังค์
โอ้ยนี่มันสุดยอดจริงๆนะเนี่ยและนี่ก็คือทั้งหมดของการแข่งขันเกมสุดโหดของ Mr. Beast นะคะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Yeah
Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จุกร
ฉันขอไปเอาเงินอีกก้อนหนึ่งก่อนนะฉันเริ่มโลภ
ู
เย้
ละ
โอ้โหตอนนี้ฉันเห็นจุ๊บแจงล่องหนอาจจะเป็นเพราะว่าจุ๊บแจงเอาไปซื้อผ้าคลุมล่องหนแฮร์รี่ด้วยเงินก้อนใหญ่นี่สินะ
ใช่ฉันเห็นเลขหนึ่งบนหัวแทน
ใช่เพราะฉันรวยแล้ว
ฉันก็รวยเหมือนกันเอาล่ะฉันจะขนเงินนี้กลับไปได้ยังไงนะมันเยอะเหลือเกินนู้กระโดดเลยดีกว่ายอมตายอ่ะ
ใช้ลาดีน่าไปแต่ลล่า เนี่ยเอามาข้างนอกเลย